ยังอยู่ที่เรื่องปากท้องนะคะ อันนี้มาดูของกินกันบ้างนะคะ เราต้องซื้ออาหารกินกันอยู่ทุกวันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาไปสำรวจราคาของสดกันหน่อยว่าช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ
ใช่ครับ
วันนี้เนี่ยทางกรมการค้าภายในเขาก็ออกมาแถลงราคาขายปลีกไม่ว่าจะเป็นหมูสดไก่สดไข่ไก่ ปรากฏว่าเฉลี่ยทั่วประเทศถ้าเทียบกับเมื่อช่วงเดือนที่แล้วเนี่ยนะคะ ตอนนี้เนี่ยปรับตัวลดลง สามถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะว่าผลผลิตออกสู่ตลาดอย่างต่อเนื่องค่ะโดยทางร้อยตรีจักรายอดมณีและนายอุดมศรีสมทรง รองอธิบดีกรมการค้าภายใน แถลงสถานการณ์ราคาสินค้าช่วงสัปดาห์ที่สอง ณ วันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เทียบกับเดือนที่แล้วนะคะ พบว่าหมูเนื้อแดงเนี่ยตอนนี้ราคาเฉลี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทต่อกิโลกรัม ลดลง เก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไก่ถ้าเป็นส่วนน่องติดสะโพกเฉลี่ยนะคะอยู่ที่ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ลดลง สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ น่องไก่ราคาเฉลี่ย เจ็ดสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ลดลง สี่เปอร์เซ็นต์ สะโพกไก่เฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบหก บาทต่อกิโลกรัม ลดลง สี่เปอร์เซ็นต์ อกไก่ ช่วงติดหนังนะคะ ราคา เจ็ดสิบหก บาทต่อกิโลกรัม ลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ ไข่ไก่เบอร์สาม เฉลี่ยแล้วราคาอยู่ที่ สามบาทห้าสิบเก้า สตางค์ต่อฟอง ลดลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทีนี้ราคาสินค้าที่ขายเนี่ยต้องย้ำนะคะว่าในแต่ละพื้นที่ในแต่ละสถานที่ที่มีการขายเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไป จำหน่ายในห้างในตลาดสดเนี่ยนะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับช่องทางการขาย ค่าขนส่ง แล้วก็การจัดโปรโมชั่นส่งเสริมการขายด้วยนะคะ ซึ่งกระทรวงพาณิชย์เองก็มีการติดตามแล้วก็สำรวจราคาอาหารสด สินค้าอุปโภคบริโภคอย่างต่อเนื่องนอกจากนี้เนี่ยนะคะเราก็จะได้เห็นโครงการที่มีการนำสินค้าราคาถูกๆไปขายอย่างเงี้ยนะคะ เป็นโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนออนทัวร์ทั่วไทย นำของกินของใช้ไปขายในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดจะได้ช่วยลดภาระค่าครองชีพให้แก่ประชาชนนะคะ ซึ่งจุดขายอยู่ตรงไหน มีอะไรมาขายเป็นพิเศษบ้างเนี่ยคุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้นะคะ ทางเว็บไซต์ของกรมการค้าภายในนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี ไอ ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือที่ Facebook กรมการค้าภายในค่ะ ถ้าประชาชนไม่ได้รับความเป็นธรรมในการซื้อสินค้าและบริการก็ยังสามารถร้องเรียนได้นะคะ ที่สายด่วนกรมการค้าภายใน หนึ่งห้าหกเก้า หรือสำนักงานพาณิชย์จังหวัดทั่วประเทศค่ะ ถ้าได้รับแจ้งมาเนี่ยนะคะ กรมเนี่ยจะจัดส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ ถ้าไปตรวจแล้วพบว่ามีการทำผิดจริง จะดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด กรณีไม่ปิดป้ายแสดงราคาโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท กรณีจำหน่ายสินค้าราคาแพงเกินจริงกักตุนสินค้าหรือปฏิเสธการขาย ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน เจ็ด ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ